สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปในวันนี้ก็จะมีคลิปที่ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าทำยังไงให้ตัวเมียเนี่ยท้องไวนะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆที่ซื้อจากฟาร์มไปเนี่ยค่อนข้างหลายคนนะครับทักมาถามว่าซื้อไปแล้วทำไมตัวเมียไม่ค่อยออกลูกเลยนะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคว่าเราจะต้องมีวิธีการปฏิบัติยังไงนะครับผมให้ตัวเมียเขาเนี่ยออกลูกค่อนข้างแบบเขาเรียกนะออกลูกถี่ขึ้นออกลูกบ่อยขึ้นนะครับผมหรือว่าท้องบ่อยขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ให้ฟังว่ามันมีขั้นตอนหรือว่าวิธีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ภายในคลิปนี้ผมก็จะอัปเดตสายพันธุ์ปลาไปด้วยเลยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยมีสายพันธุ์ปลาอันไหนเนี่ยที่พร้อมจำหน่ายบ้างนะครับผมแล้วก็มีสายพันธุ์ไหนเนี่ยที่กำลังจะโตแล้วก็อีกสักพักเนี่ยถึงจะพร้อมขายนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับผมเรื่องที่ซื้อไปแล้วตัวเมียไม่ค่อยท้องเนี่ย คือณตอนเนี้ยเวลาที่ลูกค้าทักมาซื้อกับผมอะอัตราส่วนที่ผมจะแนะนำณปัจจุบันนะคืออัตราส่วน1 ต่อ 1เพราะว่าเคยด้วยจากเราเองเนาะเราอะลองแบบอัตราส่วนแบบผู้1เมีย2ที่เขาฮิตกันเนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยออกลูกเท่าไหร่เพราะว่าบางทีอะพอตัวเมียมันเยอะกว่าตัวผู้อะตัวเมียเขาก็จะไปได้ตัวผู้แล้วบางทีอะถึงแม้ว่าตัวเมียไม่ไล่แต่ตัวผู้มีแค่ตัวเดียวอะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวผู้บางทีอะบางตัวมันก็ไม่ค่อยไล่คืออันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่นิสัยปลาเนาะซึ่งของที่ฟาร์มอะอย่างตู้นี้เนาะ จะเห็นเลยว่าตู้เนี้ยมันจะมีผู้ full red อยู่2ตัว แล้วก็เมียอยู่4ตัวซึ่งผู้2ตัวนี้เป็นผู้ที่ไล่เก่งนะครับ อันนี้อัตราส่วนเนี้ยสำหรับผมอ่ะหมายถึงตู้นี้นะคือมันค่อนข้างโอเคเพราะว่าตัวผู้อ่ะมาไล่เก่งกับตัวเมีย4ตัว แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะเจออ่ะมันจะไม่เจอในกรณีที่ตัวผู้ไล่ เพื่อนๆจะมีปัญหากับตัวผู้ที่ไม่ไล่เพราะว่าพอตัวผู้ที่ไม่ไล่ตัวเมียอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวเมียไม่ท้องแล้วก็ คือมันจะไม่ได้ลูกเลยแบบและเพื่อนๆก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมมันไม่ท้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งคำตอบอ่ะมันจะอยู่อีกตู้ถัดไปคือ เนี่ยอย่างตู้เนี้ยตัวผู้ไม่ค่อยไล่เห็นไหมตัวผู้จะมีอยู่5ตัว1 2 3 4 5กับตัวเมียแค่2ตัว เท่ากับว่าอัตราส่วนตู้เนี้ย คือผู้5เมีย2นี่และตู้เนี้ย ตอนแรกตัวเมียไม่ท้องเลย ผมก็เบิ้ลตอนแรกอะมาอัตราส่วนแบบที่ผมบอกเลยคือ ผู้2เมีย2แล้วมันไม่ท้องเลย ผมก็เลยทำการใส่ตัวผู้ไปเพิ่มอีก3ตัว แล้วนี่ตัวเมียตัวนี้ ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมท้องเริ่มแดงแล้ว คืออันนี้คือวิธีแก้ของที่ฟาร์ม เลยนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆซื้อไปสมมติว่าซื้อ1 ต่อ 1ไปใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ท้องเลยเราอาจจะเพิ่มเป็นอัตราส่วนแบบ2คู่3คู่ ถ้าตู้ไซส์นี้นะที่ผมรู้สึกนะคือ3คู่ถึง4คู่ตู้ไซส์นี้คือ หน้ากว้าง10ลึก20สูง10หน้าสูง10หรือ12นี่แหละ10 20ประมาณนี้นะครับซึ่งตู้ไซส์เนี้ย ถ้าโอเคเลยนะคือ4คู่ แต่ทีนี้ถ้า4คู่แล้วแบบยังไม่ท้องอีก แบบว่า ตัวผู้ไม่ค่อยไล่ทางแก้ก็คือเอาตัวผู้สายพันธุ์นั้นๆมาเพิ่มเข้าไป ให้ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียณตอนนี้ปัจจุบันผมที่ผมเจอผมจะไม่ค่อยเจอตัวแบบว่าผู้ไล่จนเมียเหนื่อยอันเนี้ยเจอไม่ค่อยเจอเลยจะเจอแบบว่าไม่ไล่ หรือว่าไล่กำลังดีก็คือซึ่งณตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าอัตราส่วนมันคือ1 ต่อ 1ใช่ไหมเพื่อนๆก็ซื้อ1 ต่อ 1ไปนั่นแหละแล้วก็ไปสังเกตดูว่า มันเป็นยังไงบ้างมันไล่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ไล่ก็เอาผู้ไปเพิ่มถ้ามันไล่ก็โอเคแล้วไม่จำเป็นแต่ถ้ามันไล่เก่งมากๆนะเราก็เพิ่มตัวเมียอันเนี้ยมันต้องไปปรับใช้เอากันแล้วก็ เขาเรียกนะเราต้องสังเกตพฤติกรรมปลาในตู้ที่นั้นๆที่เราซื้อไปด้วยนะว่ามันต้องอัตราส่วนประมาณไหนเพราะว่าอย่างที่ฟาร์มเนี่ยมันมาตรงนี้ก็ได้ อันเนี้ย เห็นไหมมันไม่ได้4 ต่อ 4แล้ว คือตัวผู้ไม่ไล่ ผมก็เลยยัดลงไปเลยอันนี้น่ามีสัก8 9 คู่10 คู่ได้มั้งก็คือเนี่ยยัดไปเลยเห็นไหมมันก็มีบางตัวที่ท้องนะตัวเมียตัวใหญ่เห็นไหม เนี่ย คือยัดลงไปเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยข้อเสี่ยงอ่ะพอมันเป็นตู้อย่างเงี้ย พื้นที่ว่ายมันอาจจะน้อยหน่อยแล้วก็ เวลาถ้ามันป่วยมันก็มีโอกาสที่มันจะป่วยยกตู้ อย่างตู้นี้ก็ผู้2เมียเท่าไหร่เมีย5ตัวเหมือนเมื่อกี้เพราะว่าตัวผู้ตู้นี้ไล่เก่งนะ อันนี้จากที่ผมสังเกตนะคือไล่คำว่าไล่เก่งเราดูยังไงเนาะ ก็คือสมมุติว่าตัวเมียมันจะคลอดทุกๆ2 ถึง 3 อาทิตย์หรือว่ามันท้องทุกๆ2 ถึง 3 อาทิตย์อะ ถ้าตัวเมียทุกตัวท้องตลอดเวลาตามระยะที่มันต้องท้องอะ มันก็คือเท่ากับว่าตัวผู้อะมันโอเคละไล่เก่งถ้าเราใส่เยอะกว่านี้มันก็มีโอกาสที่ตัวผู้มันจะไล่เยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยไปแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหตัวเมียท้องแฟบเลยไม่มีจุดแดงๆเลย นั่นแหละเราก็ค่อยๆเพิ่มไปนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงที่มันจะเกิดขึ้นคือ อัตราส่วน กับภาชนะที่เลี้ยงอ่ะมันไม่สมดุลกัน คือสมมุติว่าตู้อย่างนี้ ที่ผมบอกว่าคือ10กว้าง10ลึก20ใช่ไหมถ้าตู้แบบเนี้ย เราใส่แค่ผู้หนึ่งเมียหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าโอเคแหละมันมีโอกาสที่จะท้องจริง แต่ ถ้ามันไม่ไล่อย่างเงี้ยคือพื้นที่มันเยอะเนาะพอพื้นที่มันเยอะอ่ะมันมีโอกาสที่ตัวผู้มันจะไล่เหนื่อยแบบไล่ไม่ทันตัวเมียเพราะบางทีอ่ะจากที่เห็นนะผมว่าตัวเมียรู้สึกว่ามันจะแบบปราดเปรียวกว่าอันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะซึ่งมันก็ต้องดูแบบตามภาชนะที่ แบบว่าเพื่อนๆอ่ะเอาไปเลี้ยงได้ว่าภาชนะแบบนี้มันควรใส่กี่คู่ หรือถ้าไม่ชัวร์จริงๆถ้าซื้อปลาจากที่ฟาร์มนะทักมาถามได้เลยว่าเนี่ยถ่ายรูปภาชนะที่เลี้ยงมาเลยว่าตู้ประมาณเนี้ย อยากเพาะพันธุ์ควรใช้ปลาเท่าไหร่ผมสามารถบอกให้ได้นะเนี่ยอย่างสมมุติว่าตอนแรกอ่ะมันก็จะมีบางคนที่ใช้กระมังแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นลายแดงเนาะ กระมังไซส์นี้ที่ผมเคยใช้อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันไซส์เท่าไหร่แต่ว่ากระมังประมาณเนี้ยเนี่ย สัก2 คืบ2 คืบเนี้ย ผมใช้อยู่ประมาณสัก3คู่ผู้3เมีย3มันก็จะโอเคคือต้องเข้าใจว่า ปลาหางนกยูงอ่ะมันไม่ได้เป็นปลาที่จะต้อง ใช้พื้นที่การว่ายเยอะขนาดนั้นอันนี้ในกรณีที่เราเพาะพันธุ์นะแต่ถ้าอย่างแบบว่าตัวลูกๆที่แบบมันกำลังโตอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้พื้นที่สักหน่อยนึงแต่แบบว่ามันจะไม่ใช้พื้นที่เยอะถ้าแบบปลามังกรที่ต้องตู้60 นิ้วอย่างเงี้ยไม่จำเป็นคือแบบตู้ประมาณนี้แหละเราก็ใส่สัก 3-4 คู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ที่เห็นกับตัวเองเลยคือจำได้ไหมที่ผมไปทำฟาร์มที่แบริ่งอ่ะอันนั้นอ่ะ มันให้อาหารไม่ถึงคือแบบว่ามันให้อาหารเม็ด แล้วก็มันไม่ค่อยมีอาหารสดเท่าไหร่และจากที่เจอนะคือไม่ว่าจะกำจัดบริเวณขนาดไหนใส่ผู้ไปขนาดไหนอ่ะ คือพอเหมือนสารอาหารไม่ถึงอ่ะเขาไม่มีแรงไปว่ายไล่ตัวเมียซึ่งอีกเรื่องหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆให้อาหารที่แบบโอเคแล้ว วันละ 2-3 มื้ออย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงแต่ว่า ถ้าจะให้แนะนำอ่ะเป็นอาหารอันนี้จากส่วนตัวจริงๆนะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับจากที่ผมเลี้ยงมาสังเกตพฤติกรรมปลามาแล้วก็ลองปรับใช้เรื่อยๆอ่ะ ก็เรื่องอาหารอ่ะถ้าสมมติว่าให้ดีเลยอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเป็นอาหารสดสลับกับอาหารเม็ดก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าทุกมื้อสมมุติว่า โอเคแหละบางทีแบบเพื่อนๆแบบ ในละแวกบ้านอ่ะมันไม่ได้มีแบบว่าร้านขายปลาที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านหรือว่าหาอาหารสดได้ง่ายๆใช่ไหมเราก็อาจจะแบบ บางทีแบบขับรถผ่านร้านปลาอย่างเงี้ยซื้อมาทีนึงอาทิตย์นึงอาจจะให้สัก 2-3 มื้อก็พอแล้วก็สลับไปกับพวกอาหารเม็ดก็ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะพอไอ้ที่ฟาร์มที่ผมทำอยู่ที่นึงอ่ะ อาหารมันไม่ถึง แล้วก็ ตัวผู้กับตัวเมียมันไม่ค่อยไล่เลยแล้วก็มันไม่ค่อยได้ลูกเลยนะครับผมซึ่งมันจะต่างจากที่นี่นะเพราะที่นี่ มันดูแลอยู่ตลอดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมคือเรื่องคุณภาพน้ำ คือของที่ฟาร์มอ่ะ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าของเราอ่ะมันแบบว่าเปิดปิดเปิดไหลเปิดน้ำเข้าทุกวันไหลน้ำออกทุกวันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องน้ำเน่าแต่เพื่อนๆที่เลี้ยงในอ่างบัวแล้วไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำอย่างเงี้ยถ้าปลาไม่ไล่อ่ะลองดูจากคุณภาพน้ำมาเลยนะคือถ้าคุณภาพน้ำมันไม่ดีอ่ะปลามันจะไม่ว่ายแบบนี้มันจะไปนอนอยู่ก้นตู้นั่งนอนนิ่งๆแต่อันนี้ขึ้นแต่นะ ถ้าเป็นตอนดึกปลาจะไม่ว่ายนะต้องเข้าใจตรงนั้นก่อน คือมันว่ายแหละแต่มันมีโอกาสที่มันจะไม่ว่ายสูงเพราะว่ามันเหมือนคน ตอนเช้ามันจะว่ายอย่างเงี้ยแหละพอตอนดึกมันก็จะนอนอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูแบบกลางวันเนี่ยมันไม่ได้ว่ายออกมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้อาหารนะเนี่ยมันว่ายออกมาอย่างเงี้ยคือปกติเห็นไหมอันนี้ไล่อยู่อันนี้คือปกติเห็นไหมมันมีตัวผู้ที่ไล่อยู่ เห็นไหมมันไล่อยู่อันนี้คือปกติแต่ถ้าแบบว่าเอาไปแล้วอ่ะปลาไม่ว่ายอย่างเงี้ยสันนิษฐานไปเลยว่าน้ำไม่ดี หรือว่าปลามีอาการป่วยนะครับผม ก็เป็นไปได้เพราะถ้าสมมติว่าน้ำไม่ดีแล้วมันป่วยอ่ะ มันพอมันป่วยปุ๊บมันก็จะไม่ว่ายแล้ว รอให้เรารักษาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือไม่ใช่ว่าผู้ไม่ไล่ ไม่ใช่ว่าเมียไม่ท้อง แต่คือเรื่องที่เพื่อนๆอ่ะ สังเกตปลาท้องไม่เป็น แล้วมันทำให้ตอนที่เราไม่ได้สังเกต หรือไม่ได้มีเวลาไปดูแลเขาออกลูกไปแล้ว และเขาก็ไล่กินลูกไปหมดเลยนะครับผม อันนี้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้าสังเกตปลาท้อง ตัวเมียตูดเขาจะแดงๆ เราจะเห็นได้เลยว่าตรงท้องเขาอะมันจะมีแดงๆ บางทีเหมือนมีลูกตาปลา ส่วนปลาตาดำพวก Moscow Black Half Black White Tuxedo อะไรพวกเนี้ย ตรงท้องเขาอะ มันจะใหญ่แล้วมันก็จะเป็นคือการดูอะมันเหมือนปลาตาแดงคือ มันจะเป็นจุดดำๆเป็นเม็ดๆเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเม็ดสาคูเขาเรียกว่าลูกสาคูไหมอะไอ้ที่มันอยู่ในน้ำเต้าหู้อะผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันจะเป็นจุดๆๆๆแบบนั้นอะ อันนั้นแหละคือลูกตาปลาถ้าเห็นอย่างนั้นเราก็คือกะคลอดได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เลี้ยงในอ่างบัว ถ้าเรามองลงไปเราเห็นว่าปลาเราอะสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะพองขึ้นอย่างนี้เข้าใจปะคือสมมติว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะพองขึ้นอย่างเงี้ยคือจะเห็นได้เลยว่าตัวมันใหญ่กว่าปกตินะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทคนิคต่างๆนะครับผมในการที่เราทำให้ตัวเมียท้อง หรือว่ามันท้องเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นการอัปเดตสายพันธุ์ปลาประจำเดือนนี้แล้วนะครับ ว่าณตอนนี้เรามีสายพันธุ์ปลาไหนที่พร้อมขายบ้างนะครับผมแล้วก็สายพันธุ์ไหนที่เพื่อนๆรออยู่แล้วมันกำลังจะโตนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูต่อจากนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ full red เลยเนาะ นี่ก็จะเป็น full red นะครับผมตู้นี้เนาะ ตู้ไซส์เกรดคู่ละ400นะครับผม แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม ตรงนี้เรามี white tuxedo ที่พร้อมขายอยู่นะครับ เห็นไหมข้างล่าง เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ถ้ามองไม่เห็นเพราะว่าอันนี้เป็นไปว่าอยู่ข้างหลังตู้นะครับผม แล้วก็อันเนี้ยรอโต อันนี้จะเป็น albino blue tail นะครับผม แต่ว่าเนี่ย ดูตัวนี้ดิ ดูหางดิ นี่โตเกินอายุไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น แต่ว่าถ้าพร้อมขายน่าจะอีกสัก2-3 อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ข้างบนนี้ก็จะมี full red นะครับผมที่รอพร้อมขายอยู่นะครับผม แต่ตู้นี้ต้องบอกก่อนว่าตู้นี้ทรงค่อนข้างดี เพราะว่าเพื่อนๆลองดูกระโดงดิบางตัวนี่คือแบบว่า กระโดงจะใหญ่กว่าหางอยู่แล้วอะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น albino blue tail นะผม แต่ต้องบอกว่า blue tail นะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเขายังเล็กอยู่ต้องให้เวลาผมขุนอีกสักนิดนึง นะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่ง red dragon ซึ่ง red dragon อันนี้เหลือคู่สุดท้ายแล้วนะครับ มีแค่นี้แล้ว แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเอาเร็วๆอ่ะแบบณช่วงนี้อ่ะ red dragon ตัวเมียท้องอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีนี่ที่เพื่อนๆถามมาก่อนหน้านี้นะครับ มีนี่ Moscow Black นะครับผม ตอนนี้มีขายอยู่นะครับ คู่ละ400 ถ้ารูปไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูข้างๆนะครับผมว่าทรงมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าแสงมันย้อน ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้พวกปลาสวยงามนะครับผมที่เลี้ยงในตู้ไม้น้ำเป็น albino red tail นะครับผมอันนี้ตัวผู้ตัว150 บาท มาทางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอันนี้ half black blue ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็สีเขาจะค่อนข้างชัดเลย เป็นปลาตาดำเนาะ สีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเข้มไม่เหมือน blue tail blue tail จะเป็นฟ้า แล้วก็ตู้นี้ก็รอโตเหมือนกัน ช่วงนี้ผลิต full red ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็อันนี้ไม่รู้เห็นไหม อันนี้เป็น albino yellow king cobra แต่ตัวผู้ลายยังไม่ขึ้นเลยอันนี้น่าจะอีกสัก2 เดือนได้ผมคิดว่า แต่ว่าตัวเมียใหญ่นะแต่ตัวผู้ลายยังไม่ขึ้น ถัดมาฝั่งนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ koi big ear red tail half moon คือมันก็คือ koi หางแดงไม่ใช่ koi หูช้าง red tail หูช้าง red tail แต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่หางเขาอ่ะมันจะเป็นครึ่งพระจันทร์นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูข้างบนก็ได้แป๊บนึง นี่ top view จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหูช้างเนาะ นี่เห็นไหม หูเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คู่ละ400 บาทนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี full red อีกชุดหนึ่งนะครับผม full red อันนี้คู่ละ400เหมือนกัน ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ ดูตัวนี้ดิ เห็นไหมตัวข้างในอ่ะ มันก็จะเป็น koi big ear นะครับผมตู้นี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวผู้ นะเดี๋ยวผมให้ดูตรง top view นะครับ นี่ top view จะเป็นแบบนี้ koi big ear คู่ละ400เหมือนกันนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนเทคนิคที่แบบผมบอกไปก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ได้เป็นสูตรแบบสูตรลัดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงนะจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าที่ผมบอกไปเนี่ยมันใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมได้ลองเนี่ยมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ